iPhone 12 Pro Max นะครับ ฝาหลังแตกแล้วนะครับ ก็มีเข้ามาเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับผม เราจะใช้เครื่องยิงเลเซอร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนแบบไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนการยิงเลเซอร์ให้ชมกันครับผม โอเคครับ เรายิงเลเซอร์เสร็จแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคาะเอากระจกออกนะครับ หลังจากที่เราแกะกระจกแล้วนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะครับ ฝาหลังหลุดออกไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะติดกระจกฝาหลังอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับผม อยู่ในขั้นตอน วางฝาหลังอันใหม่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone 12 Pro Max นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะ สวยไหมครับ เรียบกริบ เหมือนไม่เคยเปลี่ยนเหมือนไม่เคยแตกนะครับ เราจะใช้เครื่องยิงเลเซอร์นะครับในการยิงฝาหลังออกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone 12 Pro Max นะครับก็สามารถติดต่อเราได้ทาง LINE และก็ทาง Inbox นะครับเรารับซ่อม iPhone ทั่วประเทศนะครับผมคลิปนี้จบแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ